สถานการณ์การสู้รบในอิสราเอลล่าสุดตอนนี้นะคะมีแนวโน้มที่จะตึงเครียดแล้วก็ขยายวงกว้างมากขึ้นจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อคนไทยที่ยังอยู่ที่นั่นรวมไปถึงแผนการอพยพคนไทยกลับบ้านด้วยนะคะพูดคุยกันตอนนี้นะคะกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านพิพัฒน์รัชกิจประการอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลิซ่าคุณพลวันและท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับผมท่านรัฐมนตรีครับตอนนี้ทุกคนก็ห่วงใยพี่น้องคนไทยในอิสราเอลนะครับอยากให้ท่านเนี่ยอัปเดตตัวเลขให้ฟังหน่อยนะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นตัวเลขผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกันเสียชีวิตบาดเจ็บเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วครับณวินาทีนี้
ครับก็เอาว่าคนที่กลับมาถึงบ้านแล้วณวันนี้ดีกว่านะครับ
ครับ
ค่ะ
ลงทะเบียนไว้ทั้งหมด 8,478 คน
ครับ
กลับมาประเทศไทยแล้ว 3,315 คน
อือฮึ
ค่ะ
นะครับไม่ขอเดินทางกลับ 123 คนนี่คือปฏิเสธที่จะกลับยังขออยู่ต่อที่อิสราเอลนะครับ
ค่ะ
ถูกจับกุมตัว 19 คน
ค่ะ
บาดเจ็บ 18 แล้วก็เสียชีวิต 30
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีที่ส่งร่างกลับมาสู่ประเทศไทยแล้ว 8 ราย
ค่ะ
คิดว่าน่าจะมีมาเพิ่มเติมในวันที่ 25 แต่ยังไม่ได้
ค่ะ
confirm ว่ากี่คนนะครับ
ค่ะรัฐมนตรีคะตอนนี้อย่างที่เราทราบกันอยู่นะคะว่ามีการขยายพื้นที่การสู้รบไปทางเหนือด้วยแล้วก็อีกหลายจุดทำให้พื้นที่สีแดงเนี่ยมันอาจจะขยายวงกว้างมากขึ้นรัฐบาลไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการปรับแผนในการช่วยเหลือคนไทยอย่างไรบ้างไหมคะ
คือตอนนี้ขณะนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศเขามีทางและท่านนายกเองก็มีดำรินะครับว่าเราจะมีการปรับแผน โดยเฉพาะเครื่องของทางอากาศหรือเครื่อง แอร์เอเชียนกแอร์การบินไทยต่อไปเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องบินเข้าไปที่ ประเทศอิสราเอลหรือที่เทลอาวีฟ
ค่ะ
เราอาจจะไปรับคนไทยเราจาก ที่ดูไบแทนซึ่งเราก็น่าจะเป็นการ save เวลาในการเดินทางคือจากดูไบเมืองไทยเราก็ประมาณสักใกล้7 ชั่วโมงนะครับแล้วเราก็จะมีการเครื่องบินของทางอิสราเอลเนี่ยเขาจะรับ คนไทยจากเทลอาวีฟเนี่ยมาที่ดูไบแทน
อยากให้ประเมินความเสี่ยงแรงงานไทยที่อยู่ในพื้นที่สีแดงตอนนี้ค่ะมันมีการขยายวงกว้างเพิ่มขึ้นหรือว่ามีจุดไหนที่ต้องระวังเพิ่มเติมไหมคะท่าน
ตอนนี้ทางใต้เราก็เท่าที่ทางใต้นี้ก็คือพื้นที่สีแดงซึ่งที่จะผมกล่าวแล้วสักครู่นะฮะว่าเราได้อพยพแรงงานไทยเราแทบจะหมดแหละนะครับส่วนทางใต้ส่วนที่เหลือนี่ก็คือส่วนที่ยังไม่ได้รับผลกระทบซึ่งทางใต้เราก็ต้องบอกบริเวณกว้างนะฮะแต่ช่วงที่เกิดเหตุน่าจะไม่มีแรงงานไทยอยู่
อืม
แต่ตอนนี้ก็มีการขยาย พื้นที่ในการที่มีการ เกิดการสู้รบกันไปทางภาคเหนือตอนนี้ก็ มี การอพยพแรงงานที่จุดเกิดเหตุเข้ามาสู่ในสถานที่ทางรัฐบาลของอิสราเอลเนี้ยได้เตรียมความพร้อมให้เราโดยเฉพาะเรื่องของหลุมหลบภัยเรื่องของสถานที่ ที่ทางการอิสราเอลจัดไว้ให้คือเป็นที่พักนะฮะตอนนี้เราก็มีอพยพในส่วนที่ได้รับความเดือดร้อนแต่ถ้าหากว่ายังไม่ได้รับความเดือดร้อนเราก็ยังให้อยู่กับเจ้าของฟาร์มอยู่หรืออยู่ในไซต์งานอยู่ครับ
ครับผม
ค่ะ
สำหรับพี่น้องแรงงานไทย 123 คนที่ประสงค์ว่าจะไม่เดินทางกลับที่ประเทศไทยนะครับแน่นอนต้องการที่จะทำงานต่อหวังว่าจะได้เงินได้ทองต่อไปแต่ว่ามันมีสงครามหรือว่าสถานการณ์ความขัดแย้งเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยท่านจะมีแนวทางอย่างไรครับทำให้พวกเขายังคงได้รับเงินต่อไปตามที่หวังนะครับผมกลัวว่าจะกระทบกับนายจ้างหรือเปล่าครับท่าน
คือคนที่ไม่ได้ ไม่แจ้งความจำนงกับขณะนี้ก็คือยังอยู่กับนายจ้างเรียบร้อยครับ
ครับผมแล้วคือสถานการณ์มันเริ่มรุนแรงขึ้นแบบนี้ครับจะทำอย่างไรว่าเขาจะได้รับเงินต่อไปครับท่านหรือจริงๆเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจอะไรครับ
นะฮะ คือเรื่องที่เหตุการณ์รุนแรง ก็ ผมไอ้ที่รุนแรงหมายว่ากลับมาหรือว่ายังอยู่ทำงานครับ
คนที่ยังอยู่ทำงานอยู่ครับท่ามกลางสถานการณ์การสู้รบแบบนี้ครับกลัวว่านายจ้างจะได้รับผลกระทบจะมีเงินมาจ่ายลูกจ้างไหมครับแบบนั้นนะครับ
อ๋อไม่มีปัญหาครับนั้นตรงนี้ทางนายจ้างเขารับผิดชอบทั้งหมดนะครับ
ครับ
ฮะตรงนั้น
ค่ะ ค่ะท่านรัฐมนตรีคะคือแรงงานไทยหลายคนได้กลับบ้านแล้วบอกว่าก็คงจะไม่กลับไปเหยียบแผ่นดินอิสราเอลอีกแล้วนะคะแต่ว่าบางคนก็ยังอยากจะกลับไปทำงานที่นั่นเพราะว่าด้วยแรงจูงใจในหลายด้านนะคะนี้ทางรัฐบาลไทยจากนี้ต่อไปจะมีการพิจารณาเรื่องการให้คนไทยไปทำงานอิสราเอลอย่างไรบ้างโดยเฉพาะในพื้นที่สีแดงค่ะ
คือถ้าหากว่าเหตุการณ์ยังไม่ปกติอย่างนี้ทางกระทรวงแรงงานเราก็หยุดการส่งแรงงานไปที่อิสราเอลหรอกอันนี้คือแน่นอนเราไม่ส่งไปแน่จนกว่าจะมีการยุติเรื่องของเหตุการณ์ไม่สงบหรือสงครามในขณะนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าแต่ที่ยังมีสงครามเราคงไม่ส่งกลับไปแต่ถ้าหากว่ามีสงครามมีการกระจายพื้นที่และมีการบานปลายเหตุการณ์ไม่สงบเพิ่มขึ้น ตอนนี้เราก็มีการประชาสัมพันธ์ว่า ก็ขอให้แรงงานไทยเราเดินทางกลับประเทศไทยเราดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของคนไทยนะครับและที่สำคัญก็คือครอบครัวของเพื่อนๆที่ไปทำงานในอิสราเอลก็รอคอยอยู่ในประเทศไทยอยู่นี่คือความห่วงใยของท่านนายกรัฐมนตรีและของรัฐบาลไทยโดยเฉพาะกระทรวงแรงงานเราต้องมีความกังวลในเรื่องนี้ที่สุดเพราะเราเป็นผู้จัดส่งแรงงานทั้งหมดไปทำงานในอิสราเอลครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมดังนั้นเห็นว่าช่วงบ่ายวันนี้ท่านนายกเนี่ยก็จะประชุมด้วยใช่ไหมครับจะมีการประชุมเพื่อช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลเนี่ยท่านรัฐมนตรีจะมีการนำเสนออะไรเป็นพิเศษหรือว่าประเด็นไหนที่จะยกขึ้นมาพูดคุยกันในวงประชุมไหมครับ
ก็คงจะหารือในเรื่องการที่จะอพยพแรงงานให้เร็วขึ้นนะครับและโดยเฉพาะก็คงจะต้องถามความ
ครับ
ความคืบหน้าของกระทรวงการต่างประเทศว่า สิ่งที่แรงงานไทยเราถูกจับเป็นตัวประกันเมื่อไหร่เราจะได้แรงงานเหล่านั้นกลับมาสู่ประเทศไทย
อือฮึ
ซึ่งผมคิดว่าทุกคนในเมืองไทยเราก็ต้องใจจดใจจ่อที่จะรอคอยว่า18 19ตัวประกันเหล่านี้เมื่อไหร่จะ
ครับ
ค่ะ
ได้รับการปล่อยตัวนี่ผมคิดว่าเป็นเหตุ ที่เป็นเหตุปัจจัยที่สำคัญที่สุดครับ
ครับผม
ค่ะค่ะท่านคะขอนิดนึงนะคะเรื่องของคนไทยที่ประสงค์จะกลับอีกกว่า 8,000 กว่าคนเนี่ยค่ะแรกเริ่มเราได้รับรายงานว่าเราจะพยายามนำกลับให้ได้เร็วที่สุดภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้อยากทราบว่ากรอบเวลาตอนนี้เป็นอย่างไรแล้วมีอุปสรรคยังไงบ้างไหมคะ
ผมคิดว่าหลังจากนี้น่าจะมีการย้ายคนงานกลับประเทศไทยได้เร็วขึ้นและมากขึ้นเพราะเรื่องของการอำนวยความสะดวกของประเทศซาอุดิอาระเบียที่สามารถให้เราบินข้ามน่านฟ้าของซาอุได้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราก็แทนที่เราจะนำกลับสู่ประเทศไทยเลย เราก็เอา ส่วนหนึ่งไปไว้ที่ ดูไบแล้วก็นำกลับแต่ส่วนที่บินตรงเราก็คงอยากให้บินตรงกลับเหมือนเดิมเพราะปัจจุบันนี้สายการบินพาณิชย์ของอิสราเอลก็ยังมี
ค่ะ ค่ะ
บินกลับสู่ประเทศไทยทุกวันนะครับ
ครับผม
ค่ะหรือคนไทยที่ประสงค์จะซื้อตั๋วกลับเองก็ยังทำได้อยู่ใช่ไหมคะแล้วค่อยมาเบิกกับรัฐทีหลังอันนี้ยังทำได้อยู่ไหมคะ
ยังทำได้อยู่เหมือนปกติส
ค่ะ
อืม
ามารถซื้อเดินทางกลับเองแล้วก็เก็บบิลหรือเก็บไอ้
ค่ะ
boarding pass เนี่ย
ค่ะ
ทำการเคลมกับทางกระทรวงการต่างประเทศได้ครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีคะทีนี้แรงงานไทยในอิสราเอลที่กลับมาแล้วค่ะอย่างปลอดภัยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะหลายคนก็ไม่อยากกลับอิสราเอลแล้วหลังจากนี้กระทรวงแรงงานมีการช่วยเหลือในการหางานใหม่ให้อาจจะในประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นๆอย่างไรบ้างคะ
ครับผม
มีครับตอนนี้ที่กระทรวงแรงงานโดยเฉพาะกรมจัดหางานได้ เปิดเว็บไซต์แล้วขอให้แรงงานไทยที่เดินทางกลับจากอิสราเอลขอให้แจ้งความจำนงว่า จะขอทำงานในประเทศไทยหรือทำงานต่างประเทศโดยไม่กลับไปอิสราเอลถ้าใคร ที่จะมีความประสงค์กลับอิสราเอลทางการอิสราเอลมีประกาศออกมาแล้วนะครับว่าพร้อมที่จะรับทุกคนกลับไปทำงานเหมือนเดิม
ครับ
หลังจากเหตุการณ์สงบนะครับส่วนคนที่ไม่อยากกลับไปแล้วก็ขอแจ้งความจำนงว่าคุณมีความรู้ความสามารถในเรื่องอะไรบ้างนะครับทางกระทรวงเราก็จะทำการจัดหางานที่มีรายได้ใกล้เคียงนะครับ
ค่ะ
กับทางอิสราเอลให้ภายในประเทศส่วนหนึ่งและต่างประเทศส่วนหนึ่งส่วนภายในประเทศเราก็คงเข้าใจนะเราคงไม่มีความสามารถที่จะ
ครับ
หารายได้ที่เท่ากับทางอิสราเอลได้แต่ต่างประเทศเราก็จะพยายามหาที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เป็นแนวทางในการช่วยเหลือของกระทรวงแรงงานนั่นเองนะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านมากครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณลิซ่าคุณพลวัฒน์ครับและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ